ร้องไกล
ได้เวลาล้างบาง
ศัตรูใหม่ รับพลังใหม่
จิตใจที่เย็นชาจะไม่หวั่นไหวผู้ใด
ข้าเชื่อว่าเดี๋ยวก็ถึงเวลาของเจ้า มันไม่มีคำว่าสายเกินไป
หินใหม่ รามา แบร์วูฟ
ของดี
ว้าวไอ้นี่มันตัวอะไรเนี่ย
พบกับของใหม่
ขอภาพมุมสูงหน่อย
ยืมของจากคารอน
เฮ้ยแครอน ต่อยกันมา
ยั่วโมโหแครอน ไม่เอานะ เริ่มสู้ได้แล้ว
สังหารซาเกเรีย
ได้เวลาโชว์หลัก
เจอกัน ใน นรก
ยอดเยี่ยม